สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นี่เป็นการพยากรณ์คนโสดในเดือนเมษายนนี้นะคะ พลังงานใบแรกของคุณเป็นไพ่ The Magician อ่า พลังงานของคุณเป็นไพ่ The Magician จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่เหมือนกับจริงๆนะมันเป็น energy ที่เหมือนกับว่าคุณไม่ได้คิดที่จะ เขาเรียกว่าอะไร คุณคุณอยู่ในจุดที่คุณพัฒนาตัวเอง ยกหรือพูดได้ง่ายว่าคุณยกระดับตัวเอง ให้มีคุณค่าในตัวเองแล้วก็เก่งขยันตั้งใจทำมาหากิน ตอนนี้คุณ powerful สุดๆ คุณยกระดับตัวเอง มาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่ที่เก่งมากๆนะคะ คุณเลือกใครก็ได้ตอนนี้ประมาณนี้คุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆเลย แล้วตอนนี้ energy ของคุณเหมือนกามเทพจะแผลงศรใส่คุณแล้ว เริ่มมีหลายๆคนเข้ามาหลายๆคนคนคนใหม่ที่จะที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่ถามว่าคุณโอเพนหรือเปล่า คุณก็เปิดรับ แต่ว่าคุณใช้สติมากขึ้นในการรับคนเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง บางคนคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับความรัก คุณพยายามหันหลังให้กับความรักเก่าๆ คุณไม่อยาก หันกลับไป Ten of Swords คุณไม่อยากกลับไป กลับไปหาความรักครั้งเก่าอีกแล้ว ไม่อยากกลับไปมองเรื่องเก่าๆอีกแล้ว คุณพยายามเบิร์นหน้าหนีมัน แต่ถามว่าจริงๆคุณคุณทำได้ไหม มันก็ทำได้แล้วแหละ แต่ว่า บางทีบางคนคุณทำงานกับคนรักเก่า บางทีบางคนคุณต้องดีลงานกับคนรักเก่า คุณเห็นเขาอยู่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่า อยู่ในโซเชียลมีเดียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่า โอ้ my god พอก่อน ฉันทำใจได้แล้ว แต่เหมือนกับเห็นเขาแล้วก็รู้สึกสะกิดใจนะคะ แล้วด้วยบริบทของตัวเขาเองก็เหมือนพยายามที่อยากจะมีการคุยคุยกับคุณอะนะคะ อืม ยังคุยกับคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณพยายาม แต่คุณสามารถจัดการตัวเองอารมณ์ของตัวเองได้แล้วแหละ นะคะ แล้วก็อันนี้อีกกรณีหนึ่งในกรณีบางคนบางท่าน คุณมีเกณฑ์ที่ได้เจอใครโดย โดยแบบ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ แล้วมีการพูดคุยกับเขา เขาคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณ มาปรึกษา หรือว่ามีการอยู่ๆก็พูดเรื่องความรู้สึกภายในใจอะไรบางอย่างให้คุณรับรู้เต็มไปหมดเลยอะนะคะ คุณก็รู้สึกว่า เอ้ย เป็นแปลกๆนะ นะคะ อืม คุณเองก็มีส่วนที่จะเข้าเข้าไปจัดการชีวิตของเขาด้วยอะ คุณเองก็มีส่วนที่เข้าไปจัดการชีวิตของเขาด้วยอะ หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง มันก็ทำให้เกิดความประทับใจแล้วก็รู้สึกเออแปลกๆดี แต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะเหมือนกับมาจีบคุณ เหมือนกับว่ามาทำให้เรามี passion กับเขาแป๊บหนึ่งอะ มีแบบมีเสน่หาให้กับเขาแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็เงียบๆไป นะคะ อืม ขอดูเพิ่มเติมกับคนนี้ก่อน เขาคิดอะไรกับคุณเขาถึงมาทำกับคุณแบบเนี้ย Six of Pentacles ตอนนั้นเขาเพียงต้องการแค่ที่ปรึกษาค่ะ เขาเลยทำกับคุณแบบนี้นะคะ อืม ทีนี้มาดูเรื่องคนรักเก่าของคุณบ้าง เขาคิดยังไงกับคุณ เขาถึงยังมีการติดต่อกลับมา Two of Cups เขายังรักคุณอยู่และเขาต้องการคุณค่ะ อืม โอเค ทีนี้มาดูต่อกับเรื่องแนวโน้มของความสัมพันธ์นะ แนวโน้มของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงชีวิตของคุณเรื่องความรักคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ อืม คุณยังไม่ให้โอกาสใครจริงๆหรอกนะคะ คุณอยู่ในจุดที่เรียกว่า ฉันต้องเลือกในสิ่งที่ดีและเข้าใจและ perfect คุณไม่ถึงขนาดต้องเลือกคนที่ perfect แต่หมายถึงว่า คุณจะเลือกคนที่เข้าใจคุณแล้วก็อยู่กับคุณได้และเป็นคนดีสำหรับคุณจริงๆนะคะ บางคนถึงขั้นไปมูเหรอ <laughs> นะคะ มูได้ก็มูพอประมาณ แต่เราก็ต้องมูในทางที่ถูกต้องนะคะเออขอพรอย่างเงี้ยได้ ขอพร ขอให้เราเจอคนที่ดี คนที่ไม่ดีก็ให้มันออกไป อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ต่อไป Nine of Cups ก็คือ ก็จะมีเอ่อคนเดิมอะเนาะที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณก่อนหน้านี้ เขาค่อนข้างที่จะเป็นหนุ่มสำอาง หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง ก็ยังจะมีการเข้ามาคุยกับคุณอยู่บ้าง แล้วก็เหมือนกับว่าใช้แท็กติกเล็กๆน้อยๆในการคุยกับคุณเพื่อให้คุณไปคุณคุยกับเขาอะไรเงี้ย แต่ความสัมพันธ์ไปสุดท้ายมันเป็น Ten of Wands ก็คือสิบไม้เท้า คุณเองยังไม่สามารถสรุปความสัมพันธ์ใดๆได้เลย เพราะเหล่าคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคนรักของคนเก่าของคุณ หรือว่าคนที่เข้ามาดูแบบโผล่เหมือนผีเนี่ย เขาก็ยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณได้ ทีนี้ดูว่า คนที่ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ ทำไมเขาถึงยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ เขามีเรื่องปกปิดปิดบังเอาไว้อะค่ะ เรื่องอะไร อ๋อ เขาอาจจะยังไม่ลืมคนรักเก่าหรือว่าเขาเองก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่าความรักมันไม่ได้ดีจริงๆ เหมือนกับเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับประมาณว่า ความรักมันไม่ดีจริงๆหรอก แต่ฉันก็ยังอยากมีความรัก เหมือนคนมีความย้อนแย้งในตัว เออเนี่ย เขามองดูถ้วยที่หกแล้วก็ปิดตาตัวเองอยู่นะคะ เออ ก็คือเหมือนกับประมาณว่า นี่อย่างเนี้ยเป็น Five of Cups ก็คือไม่มองสิ่งที่ดีเลยปิดหูปิดตาตัวเอง แต่ถามว่าตัวเองก็อยากมีคู่ไหมสองถ้วยขึ้นมาก็อยากมีนะคะ ค่อนค่อนข้างที่จะย้อนแย้ง แล้วก็หวงพื้นที่ส่วนตัวด้วย ไม่ยอมให้ใครเข้ามา กันทุกช่องทางเลยอย่ามานะ นะคะ ประมาณนี้ อืม คุณเขาเขาไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครจริงๆหรอกนะคะ คนนี้ ทีนี้มาดูคนรักเก่าของคุณบ้าง คนรักเก่าของคุณค่ะ ทำไมเขาถึงยังให้สถานะกับคุณไม่ได้ในเมื่อเขาอยากกลับมา บางคนบางท่านคนรักคุณคนรักคุณมานานแล้วเขาไปทำใครมี เขาทำใครท้องหรือว่า ไปมีความสัมพันธ์ใหม่โดยที่เขาไม่ตั้งใจแต่เขาอยากกลับมาหาคุณมากแต่เขาจะต้องไปแก้ไขปัญหาความรักตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนเขาถึงกลับมาหาคุณได้นะคะ อืมโอเคในบางท่านบางคนคนรักของคุณจะต้องแต่งงานใหม่หรือจะต้องมีเป็นแฟนกับใครคนหนึ่งที่เพราะว่าครอบครัวของเขาเลือกให้เขา นะคะบางคนอาจจะเป็นความรักต่างเพศต่างศาสนา นะบางคนคุณอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว แต่ว่าคนรักของคุณจะต้องไปแต่งงานกับคนที่เป็นเพศตรงกันข้ามประมาณนี้เนาะ อืมมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของคุณกลับมาหาคุณไม่ได้ฉะนั้นเหมือนเป็นฟีลลิ่งที่เหมือนคุณจะต้องโสดอยู่ต่อไปนะคะ โอเคแต่ว่าคุณจะได้รับแต่ว่าเขารักคุณนะคนรักเก่าคุณนะลึกๆเขารักคุณนะคะ โอเคอันนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะเป็นดวง general ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้หมดนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎ พิจิกคนโสดค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เหมือนกับว่า อืมบางคนคบกับบางคนคุณอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่านะหรือคุณเองจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขามากๆนะคะ อันนี้ในบางท่านบางคนแต่เอาเป็นว่าพลังงานโดยทั่วไปคุณรู้สึกว่าคุณคุยกับคนนี้แล้วคุณดูเป็นคนตัวเล็กอะ่ะ อืม หรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาดูอบอุ่นแล้วก็จริงใจ energy ของคุณตอนนี้เลยดูเหมือนเป็นเด็ก เป็น feeling เหมือนกับว่าฉันพร้อมที่จะเรียนรู้กับความสัมพันธ์ใหม่ครั้งนี้ ฉันพร้อมที่จะโอเคฉันพร้อมที่จะเรียนรู้กับความสัมพันธ์ใหม่ครั้งนี้ ฉันรู้สึกว่าคนคนนี้ทำให้ฉันรู้สึกกลับมาตื่นเต้นอีกครั้งกับการที่จะอยากลองคุยกันดู นะคะ อืม อ่ะโอเคค่ะไพ่สองเหรียญขึ้นมาสถานการณ์ความสัมพันธ์ปัจจุบันของพวกคุณกับเขาเหมือนต่างคนต่างไม่มีเวลาตัวคุณเองแบบบางทีคุณยุ่งเขายุ่งเวลาก็สวนกันอาจจะได้คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างคุณทั้งสองคนพยายามจัดสรรเวลา บางคนคุณทำคุณคุยกับคนที่เขาทำงานกะดึกคุณทำงานกะเช้าอย่างนี้เหรอรถไฟฟ้ามาหาเธอปะเนี่ย <laughs> อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนหรือว่าช่วงเวลาของการทำงานของคุณของเขาอาจจะต่างกันหรือมันใกล้เคียงกันแต่ว่าเวลาการงานของเขามันค่อนข้างไม่แน่นอน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนแรกๆมันต้องมีการปรับตัวมีการพูดคุยกันอยู่เยอะทั้งเรื่องเวลา ทั้งเรื่องอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่านานๆไปคุณก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่พอหลังจากนั้นคุณไปเจอความลับอะไรบางอย่างของเขานะคะอาจจะเป็นทางโซเชียลหรือว่าอาจจะได้ยินข่าวมา มีข่าวออกมาได้ยินออกมาได้รู้ออกมาเองว่า อืมเขาเหมือนกับมี ความสนิทสนมกับใครคนหนึ่งอยู่ ที่ยังมีการวนเวียนกันอยู่นะคะ ซึ่งพอคุณอาจจะไปถามหรือมีการพูดหรือมีบทสนทนากันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ตัวเขารีบปิดกั้นทันทีและไม่ยอมให้คุณรับรู้แล้วก็ไม่อธิบายอะไรทั้งนั้น แต่เขาใช้เหมือนใช้จิตวิทยาในการคุยกับคุณ ขอดูเพิ่มหนึ่งใบจากเหตุการณ์นี้เป็นยังไงต่อ นี่เห็นไหมสองเหรียญสองไม้เท้าจริงด้วย เขาใช้จิตวิทยาในการคุยกับคุณ เนี่ยเหมือนกับว่าพูดให้คุณเข้าใจ นะคะ กับสถานการณ์ตรงนี้ เออแต่หลังจากนั้นคุณก็โอเคคุณก็ไปต่อนะคะ อืม ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น นะคะ ขอดูรายละเอียดลึกๆกับเขา เขากับคนนั้นที่ยังมีที่ยังมีการพูดคุยกันอยู่ เขาพูดคุยกันเพราะอะไรอะ Justice บางท่านบางคนคุยกับคนที่อาจจะ อยู่ในบริบทที่เรียกว่า ความสัมพันธ์ของเขาพร้อมที่จะหลุดมือได้ตลอดเวลา แต่เขายังไม่แน่ใจ หรือเขาจะแยกบ้านกับคนที่เขารัก ก่อนหน้านี้ หรือว่าเขาคนนี้ ยังไม่มีการหย่าร้างกัน แต่ว่าแยกแยกกันมาอยู่ ห้า ปี สิบ ปีแล้ว หรือว่าคนคนนี้ ยังต้องมีการติดต่อสื่อสารกับคนนั้นอยู่ แต่เขาเก็บเป็นความลับโดยที่สังคมไม่รู้เลยนะ ไม่มีใครรู้เลย เพราะว่าเขาเหมือนกับเขาก็ไม่คิดที่จะกลับไปแล้วประมาณนั้นนะคะ อืม อือฮึ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ความสัมพันธ์ของพวกคุณ เปิดไพ่เพิ่มเห็นเป็น The Wheel of Fortune อืม เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาเองจะมีการพูดคุยกับคุณมากขึ้น การกระทำของเขาจะเริ่มมีเวลาให้คุณมากขึ้น เข้าใจคุณมากขึ้น คือง่ายๆสถานการณ์ของความสัมพันธ์มันมากขึ้น แต่เรื่องที่เขาที่คุณไปรู้มา เขาจะเคลียร์ทุกอย่างให้คุณหรือเปล่า เขาก็ชัดเจนกับคุณว่าเขาก็จะพยายามจะเคลียร์ให้ แต่ Wheel of Fortune ออกมากับอันนี้ออกมาคือ เขาพยายามที่จะเคลียร์ให้กับคุณนะ แต่เขาต้องบอกคุณว่าเขาต้องรอเวลาให้ทุกอย่างมันลงตัวเขาถึงจะเคลียร์ให้ แต่ถ้าเกิดว่าไปกดดันเขามากๆ เขาก็จะเหมือนกับอยู่ๆเขาจะเทคุณ มันมีในเดือนนี้ที่เหมือนไปพูดอะไรกดดันเขามาก เขาจะเทคุณไปเลย เงียบๆไปเลยนะคะ เออ แต่ถามว่าเขาจะกลับมาไหม มีการพูดคุยกันไหม ก็คุณจะเป็นฝ่ายที่ไปเหมือนกับไปคุยกับเขา ไปเอาเขากลับมานะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็จะดูนิ่งๆไป เขาเองก็จะคุยกับคุณอยู่ แต่ก็ไปต่ออยู่ แต่ว่าความสัมพันธ์สุดท้ายสรุปไปสุดท้ายเป็น Ace of Swords หนึ่งดาบ มันก็ยังจบที่เป็นสถานะไม่ชัดเจนและไม่มีสถานะอยู่ดีค่ะ นะคะ มันเป็นการเรียนรู้กันไป เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ อืม เหมือนคุณยังไม่ได้ค้นพบจิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวเขา และเขาไม่ได้ค้นพบจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ มันยังเข้ากันไม่ถึงจิตวิญญาณซึ่งกันและกันนั่นเอง หรือพูดเป็นภาษาง่ายๆชาวบ้านชาวบ้านเลยคือว่าคุณยังไม่แสดงความเป็นตัวเอง ความเป็นตัวของคุณเองออกไปทั้งหมด เขาเองก็ยังไม่แสดงความเป็นตัวของตัวเขาออกมาทั้งหมด มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูกระอักกระอ่วน นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคิดอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ และเขาคิดอย่างไรกับคุณ และเขา มีความคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใดค่ะ มาดูทีละใบเลย ไพ่ The Chariot บางท่านคือชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ อืม เขารู้แต่แรกอยู่แล้วว่าตัวเขาเองยังไม่เคลียร์ แต่ตอนเจอคุณเขารู้สึกว่ามัน มันปิ๊ง มันรู้สึกชอบ มันรู้สึกอยากคุยจริงๆนะ เออ มันรู้ แล้วก็มันมีเรื่องของผลประโยชน์ด้วยที่เข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นที่พึ่งใหม่ให้กับเขา เขาอยากไปต่อกับคุณ นะคะ เขาชอบคุณมากไหม ชอบค่ะ มีความรู้สึกชอบ มีความรู้สึกดีๆนะคะ อืม เอ่อ Knight of Wands แต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่า มันก็แค่แค่ยังชอบอยู่ ยังไม่คิดที่จะมองความสัมพันธ์นี้ไปไกล แต่ถ้าเกิดว่าเรา toxic ใส่เขาก็ toxic กลับเลยคนนี้ นะคะ หมายถึงถ้าเราไปกดดันเขาอะ อืม เขาห่วงพื้นที่ส่วนตัว เขาไม่อยากให้คุณไปล่วงรู้หรือก้าวรู้มาก เพราะว่า เหมือนในใจเขาคิดก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะพยายามจัดการกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ กับความสัมพันธ์ที่มันยังคาคาราคาซังหรือจัดการกับสถานการณ์ในชีวิตนะ แต่มันไม่ทันคุณดันรู้ก่อนประมาณนี้นะคะ ถามว่าเขาคาดหวังกับความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนหวังค่ะ ยังหวังอยู่ ยังคิดอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้ยังต้องไปต่อได้ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ความรู้สึกของคุณบ้างที่มีกับเขา สามใบนะคะ อืม คุณรู้สึกว่าคุณพยายามไม่ให้ตัวเองถูกล่อลวงจากความสัมพันธ์นี้เลยอะ อะ คุณพยายามที่จะพายเรือเดินออกไปและใจหนักแน่นเข้มแข็งต่อสู้กับอุปสรรค หรือว่าความต่างความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย คุณพยายามออกไปให้ได้ คุณพยายามวิ่งหนีออกมาให้ถึงที่สุดอะ พูดง่ายๆเลยนะคะ คุณพยายามอย่างแน่วแน่ ที่จะออกมาจากมันให้ได้คุณรู้สึกว่าถ้าฉันรู้มากกว่านี้ ถ้ามีเหตุผลมากกว่านี้แล้วก็ ฉันจะต้องไป ฉันจะต้องออกแน่นอน ในความสัมพันธ์ตรงนี้ อืม แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณยังพายเรือทวนฝั่งอยู่นั่นแหละ แต่ว่าคุณแค่อยากรอหาเหตุผล support จริงๆ คุณพยายามเหมือนจะหาข้อมูลทุกอย่างและหาข้อเท็จจริงทุกอย่าง ถามว่าคุณรักเขาหรือว่ารู้สึกดีกับเขามากน้อยเพียงใด คุณก็ชอบเขานะคะ แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันมันทำให้คุณต้องทอกต้องทุกข์ใจแล้วก็ คุณก็เตรียมตัวที่จะฟันมันทิ้งได้เหมือนกันนะคะ อืม อืม ภายในจิตใจของคุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังและทำให้ชีวิตของคุณไม่ก้าวหน้า อือฮึ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนมีคู่ energy ของคุณเลยในเรื่องความรักตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยบางคนคุณป่วยด้วยหรือแฟนคุณป่วยหรือคนรักของคุณป่วย ไม่ว่าจะเป็นโรคทาง สุขภาพหรือว่าซึมเศร้าหรือว่าความเครียด นะคะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยจังกับความสัมพันธ์นี้มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ในบางท่านบางคนแฟนคุณอาจจะไปมีหนี้มีสินหรือติดภาระเรื่องหนี้สินอะไรเข้ามาทำให้คุณรู้สึกปวดหัวแล้วก็มีปัญหากันทางด้านการเงินอันนี้ในบางท่านบางคนแฟนของคุณหรือคนรักของคุณอาจจะไปทำเรื่องอะไรเอาไว้บางคนมีเรื่องของคดีความเกิดขึ้นด้วยนะแล้วก็เขาไปทำอะไรเรื่องเสี่ยงๆจนทำให้ตัวคุณรู้สึกกุ้มแล้วก็กังวลใจจนมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับคุณที่จะต้องเข้าไปช่วยจัดการตรงความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วเหมือนกับว่าช่วงนี้คนรักของคุณมีทีท่าที่ค่อนข้างที่จะ แปลกๆนิ่งๆตึงๆหรือว่าเขาไปโฟกัสเรื่องอื่น เรื่องอื่น โดยเฉพาะเรื่องที่มันทำให้เขามัวเมาลุ่มหลงอ่ะเขาไปช่วงนั้นเขาไปทางนั้นเยอะมากเขาอยากทำอะไรที่เสี่ยงๆตัวคุณเองก็รู้สึกว่าไม่โอเคเลยนะคะมีเพื่อนผู้ชายเขาคนนึงพาเขาไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆคุณรู้สึกว่ามัน มันไม่ถูกใจมันไม่ใช่แล้วนะคะอืม เออไปโฟกัสเรื่องนั้นมากเอาตังไปเสียตังกับตรงนั้นมากตัวคุณเองก็เลยรู้สึกว่าคุณทุกข์ใจกับตรงนี้มากเลยมีปัญหาอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมเนี่ยเรื่องความรักของคนมีคู่ The Lover อ่ะแล้วก็มีอีกอ่ะ พอเรื่องนี้แล้วไงต่อ อืม โอเคบางคนบางท่านคุณมีการเตรียมตัวเหมือนจะวางแผนอยากจะแต่งงานหรือก็มีชีวิตคู่กันด้วยแล้วเหมือนพักหลังอยู่แฟนคุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไป นะคะแล้วก็ แหมเรื่องนี้คิดก่อนเลยพูดดีไหมแฟนคุณเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เหมือนกับมีตัวเลือกใหม่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก รู้สึกเสียใจแล้วก็กลุ้มใจว่าจะเอายังไงกับมันดีนะคะเออแฟนคุณไปเล่นไปทำพวกแบบ อะไร มีเกี่ยวกับเรื่องแบบ คุณใสอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ เอาเป็นว่าอย่าไปโฟกัสมันค่ะปัจจุบันก่อนนะปัจจุบันที่เกิดขึ้นก่อนแล้วกันนะคะเรื่องพวกนี้ขอให้เราอยู่ในพระรัตนพระรัตนตรัยนะคะคิดดีทำดีพูดดีก็พอจบนะ อ่ะสรุปเลยก็คือว่าเหมือนกับคุณไปเจอไปเห็นเหมือนกับว่าการนำพาของความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เข้ามาเพื่อนเขาเป็นคนนำพาคนคนนี้เข้ามาหาเขาเด็กคนนี้เข้ามาหาเขาคนที่อายุน้อยกว่าคนนี้เข้ามาหาเขา นะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขาก็จริงแต่อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้อันนี้ในบางคนบางท่านนี่ก็เป็นอีกปัญหาและปัจจัยหนึ่ง ที่มันก่อกำเนิดทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ อืม คือเหมือนกับว่า คนภายนอกที่คุณเห็นน่ะทั้งเพื่อนเขาคนส่วนคนที่อยู่รอบๆตัวเขาคุณรู้สึกว่าทุกคนก็เหมือนยินดีกับการที่ที่เขาเห็นว่าแฟนของคุณมีคุณอยู่นะแต่ว่าคุณรู้สึกได้ว่าพวกเขา เหมือนมีการแอบแทงข้างหลังอะไรกันเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะฟังไว้แล้วก็ไม่ไม่ควรเก็บไว้พิจารณาจนจนเครียดอะไรขนาดนั้นนะคะ โอเคแต่ก็เอาเป็นว่าคุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลยคนรอบตัวของเขาทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย เหมือนเขาชักจูงแฟนคุณไปในทางที่ไม่ดีและทำให้คุณต้อง ต้องปวดหัวกับมันในทุกเรื่องด้วยนะคะที่กล่าวมาทั้งหมดนะ โอเคทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะแนวโน้มของความสัมพันธ์ไพ่แห่งแมนความสัมพันธ์ของคุณจะยิ่งเริ่มคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเองจะเหมือนกับยิ่งเข้าไปมีโลกส่วนตัว ยิ่งนิ่งเงียบแล้วก็อาจจะมีปัญหาระหองระแหง ทะเลาะกันได้ทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องอารมณ์เรื่องของความรู้สึกไพ่ Temperance ความรู้สึกตรงนี้คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องอยู่ในภวังค์ที่ ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวนะคะ อืม แต่ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังไปกันต่อ ยังไปกันต่อได้อยู่เรื่อยๆแต่ก็เหมือนยังไม่ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นเลยนะคะ ดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณคนรักของคุณค่ะ Ten Two of Swords เขารู้สึกว่าคุณน่ะปิดหูปิดตาตัวเองไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อหรือว่าคุณปิดหูปิดตาตัวเองไม่ไม่เชื่อในแนวทางของเขาในการปฏิบัติในการใช้ชีวิตของเขาเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขามากกว่านี้เชื่อในสิ่งที่ฉันทำเหมือนฉันว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณไม่เอาเลยคุณไม่โอเคฉันหนีฉันปิดตาปิดหูปิดตาตัวเองอะไรเงี้ยนี่คือความคิดของเขานะนี่ต้องเล่าให้ฟังเขารู้สึกคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเขาอ่ะคุณทำไมไม่มาทางเดียวเขาคุณไม่มาทางเวเดียวกับเขาประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็ตัวเขาเหมือนมีความฝันอันยิ่งใหญ่มากเลยเขารู้สึกว่า เขาจะต้องไปให้ได้ แล้วตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเขาแบกรับภาระอยู่คนเดียว เหมือนเขารู้สึกว่าคุณเองไม่เข้าข้างเขาไม่ช่วยเขานะคะ เขาไปคนเดียวก็ได้ประมาณนี้อืม แล้วมันก็เลยเป็นสาเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาเหมือนกับว่า ต้องมีคนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความคิดเหตุผลของคนที่เขาคิดของเขาเองนะ อันนี้หมอแค่มีหน้าที่ทำนายเท่านั้นนะคะ ทำนายให้ฟังเฉยๆนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามนุษย์ทุกคนมีเหตุที่จะต้องหลงผิดกันได้ทั้งนั้นน่ะนะคะ เออ เราก็ค่อยว่ากันว่าจะ ให้อภัยเขาไหม หรือว่าจะอย่างไรก็ค่อยว่ากันไปตามบริบทของเวลาที่ที่ที่เวลาจะทำให้ได้เห็นธาตุแท้ของคนเท่านั้นเอง เพราะบางคนอะ ร้ายแล้วกลับมาดีก็มีเยอะแยะ หรือว่า ดีมาร้ายก็มีเยอะแยะนะคะ ฉะนั้นแล้วมันก็อยู่ที่บริบทของเวลาที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ใจของเขาว่าเขาจะกลับมาดีขึ้นไหม นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ ทีนี้มาดูตัวคุณว่าคุณคิดอย่างไรกับคนรักของคุณค่ะ คุณก็คิดแบบเดียวเช่นเดียวกัน คุณรู้สึกว่าคุณถูกเขาลอยแพ ถูกเขาปล่อยทิ้ง ถูกเขาทำเขาไม่อะไรที่เขาไม่เคยทำ เขาก็ทำ ทำให้คุณรู้สึกเกิดความเสียใจเกิดขึ้นกระทันหัน คุณรู้สึกไม่ชอบ นะคะ อืม แล้วคุณก็รู้สึกว่า เขาแปลกไปเขาไม่เหมือนคนเดิมในทุกๆเรื่อง แม้ทั้งการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ นะ แต่ถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณยังรักเขาอยู่และพร้อมให้โอกาสเขา ที่ถ้าเขาจะกลับมาเป็นคนเดิม คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขานะ คุณเข้าใจมากๆ ใครที่มีแผนมีลูก คุณอยากมีลูกใช่ไหม หรือถ้าว่า หรือว่าคุณก็อยากให้ลูก ถ้ามีลูกแล้วคุณอยากให้ลูก หรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงด้วยกัน เป็นตัวสื่อกลางให้เขากลับมาน่ารักเหมือนเดิม นะคะ คุณพยายามหาหลายๆทางเพื่อให้กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาให้เป็นแฟนกัน กลับมาวางอนาคตร่วมกันอีกครั้งประมาณนี้ นะคะ คุณค่อนข้างที่จะใจเย็นและไปกับมันอะความสัมพันธ์ตรงนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ กับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎ พิจิก คนมีคู่ค่ะ